นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองนะครับ และเด็กๆทุกๆท่าน น้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนดนตรีไทยสากลนะครับเป็นลำดับในทำนองและจังหวะนะครับ เริ่มต้นเลยครับ เครื่องดนตรีนะครับ ประกอบจังหวะนะครับ คือเครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะเป็นเครื่องดนตรีนะครับ ที่ใช้สำหรับประกอบจังหวะเสียงของเครื่องดนตรีประเภทนี้ไม่สามารถไล่เสียงสูงต่ำได้ นะครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะนี้นะครับจำไว้ว่า นะครับดนตรีประเภทนี้จะไม่สามารถไล่เสียงสูงต่ำได้ไม่สามารถนะครับ อ่าเช่น เราดูดี ฉิ่ง นะครับ นะครับเช่นฉิ่งนะครับอ่ามาดูเดี๋ยวเราไปดูเสียงฉิ่งกันนะครับ นะครับฉิ่งนั้นนะครับ ใช้ตีนะครับประกอบจังหวะนะครับรูปเพลงนี้ให้กับดำเนินไปตามสม่ำเสมอนะครับซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงลักษณะ การตีตามจังหวะก็ได้แล้วแต่ทำนองของเพลงนั้นๆนะครับที่คือฉิ่งนะครับมีอัตราตอนนี้ฉิ่งมีอัตราสองชั้นนะครับตัวตีอยู่ นะครับ นี่คือฉิ่งเป็นเป็นเครื่องตีที่ให้จังหวะนะครับ ต่อมาดูครับอันดับสองต่อเลยนะครับ ต่อมาครับตะโพนนะครับ ตะโพนนะครับคือเป็นเครื่องนะประกอบจังหวะนะครับ นะครับใช้ตีกับการจังหวะหน้าทับต่างๆโดยนะครับ แบบสอบสลับอ่าสลับกันไปมานะครับกลมกลืนกับเครื่องดนตรีครับหรือกองทัพโดย ทำหน้าที่ควบคุมช้าและเร็วของเพลงนะครับตะโพนนะครับคือกลองตะโพนครับขณะนี้เราฟังอยู่คือเป็นหน้าทับ เพลงฝ่าทุกการนะครับ คือมันเป็นเพลง ชั้นสูงสุดนะครับ นะครับกลองใหญ่นะครับ กลองใหญ่นะครับ ใช้สำหรับการตีนะครับน้ำหนักแน่นนะครับบางครั้งก็อาจจะใช้นะครับเพื่อทำให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจ นะครับเพื่อเพลงม้าหรือเพลงเรากีฬาครับ โดยใช้เป็นหลักของกลองสากลนะครับเป็นกลองใหญ่ ครับต่อมาเลยนะครับ นี่คือกลองใหญ่ครับต่อมากลองสแนร์ แต่เป็นกลองหรือกลองเล็กนะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้นะครับเพื่อควบคุมนะครับ จังหวะของเพลง จะช่วยทำให้ให้เกิดนะครับความสม่ำเสมอและพร้อมเพรียง โดยเฉพาะการเดินขบวนพาเหรด นะครับนี่คือกลองพาเหรดนะครับคือกลองสแนร์ในปัจจุบันนี้นะครับ มีทำใน ทำด้วยลวดโลหะนะครับ นะครับนี่คือกองบวยพาเหรดครับของกองดนตรีสากลนะครับต่อมาเลย นะครับเกี่ยวกับทำนองบ้างนะครับนี่คือ กองประกอบจังหวะนะครับ นะครับต่อมานะครับเป็นเครื่อง นะครับ เครื่องบรรเลงทำนองนะครับดนตรีเราดนตรีบรรเลงทำนองนะครับ นะครับเครื่องดนตรีทำนองนะครับเป็นเครื่องดนตรี ทำนองส่วนมากเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงเรียงตามลำดับนะครับมากกว่าเจ็ดเสียงนะครับเป็นเครื่องดนตรี บรรเลงโดยทำนองนะครับ ดูครับอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นนะครับระนาดเอกนะครับ นะครับระนาดเอกนะครับ ใช้เป็นทำนองการมีบทบาทในเป็นการควบคุม วงนะครับหรือเป็นผู้นำวงผู้มีปฏิภาณไหวพริบนะครับระนาดเอกครับ หนึ่งต้องมีความชำนาญครับมีปฏิภาณการไหวพริบการตี ครับหรือการบรรเลงนะครับซึ่งระนาดเอกนั้นจะเป็นผู้นำของวงนะครับเป็นการให้เพลงคือคือคลื่นเพลงนะครับนี่คือนะครับระนาดเอกครับเพื่อเป็นทำนองบทบาทของเป็นทำนองนะครับ นะครับต่อมาเลยขลุ่ยต่อเลยนะครับ มาขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยนะใช้เป็นอ่า เป็นการบทบาทหรือการทำนองนะครับสอดแทรก ให้เพลงนะครับมีความไพเราะขึ้นนะครับ ขลุ่ยนะครับ หรือนี่คือบทบาทนะครับ คือเป็นทำนองนะครับที่มีบทบาทในการสอดแทรก ให้เพลงเพราะขึ้นนะครับ ที่การบทบาทของเรื่องเรื่องขลุ่ยนะครับต่อมาเลยต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับกีตาร์ไฟฟ้านะครับ กีตาร์ไฟฟ้านั้นนะครับใช้ดีดนะครับให้เป็นทำนองนะครับ เป็นเครื่องเสียงดนตรีนะครับที่บรรเลงได้หลากหลายอารมณ์ นะครับนี่คือกีตาร์ไฟฟ้า นะครับ นี่คือเสียงนี่คือเสียงกีตาร์ไฟฟ้านะครับซึ่งบรรเลงได้หลากหลาย อารมณ์นะครับ นะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ดีดนะครับให้เป็นทำนอง นะครับ มีหลากหลายอารมณ์นะครับ เฉพาะหรือจะไวนะครับอ่าต่อมาเลยนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับไวโอลินนะครับ นะนี่คือเสียงนะครับไวโอลินนะครับ ใช้สีเป็นทำนองนะครับ มีเสียงที่ดังเล็กแหลมดังกังวานเพราะ นะครับเป็นดนตรีสากลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้สีนะครับเป็นทำนอง นะครับเพื่อเกิดเสียงดังมีความไพเราะนะครับก็จบไปนะครับ ดนตรีไทยบ้างสากลบ้างนะครับนะครับ ทางทำนองนะครับทางดนตรีจังหวะนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับให้น้องๆดูให้ไปศึกษาคลิปแต่ละคลิปที่คุณน้องได้เรียนมาที่สอนมาให้ทุกคนนะครับ คุณครูนะครับก็ อ่าไม่มีอะไรนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ นะครับแล้วก็ให้น้องๆหัดทำการบ้านนะครับแล้วก็ติดตามคลิปคุณน้อยต่อได้เรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างและขอขอบคุณทุกท่านเลยเข้ามาชมนะครับสวัสดีครับผม